วันนี้เป็นวันบวงสรวงเรื่องหัวใจเถื่อนก็หมายความว่าอาทิตย์หน้าก็จะทำการเปิดกล้องแล้วนะครับบรรยากาศรวมๆก็น่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดีของการเริ่มทำงานนะครับได้เห็นน้องๆนักแสดงมากันครบแล้วก็อยู่ ในบุคลิกของตัวละคร ตามที่จินตนาการไว้แล้วก็พร้อมเพรียงกันดีบรรยากาศของการร่วมแรงร่วมใจในวันนี้ก็ดูเหมือนจะดีน่าจะเป็นก้าวแรกของงานที่สนุกที่น่าสนใจที่ดีและมีคุณภาพแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวที่มีคุณค่าผ่านทางความบันเทิงไปยังผู้ชมแฟนช่อง7สีทุกคนครับเข้มข้นแค่ไหน ก็ลองจินตนาการความเข้มข้นของละครรสชาติไทยๆนะครับว่าถ้าจินตนาการไปได้แค่ไหนก็บวกไปอีก10 เท่าฮะ งานทุกเรื่องมันจะมีเรื่องราวมีเป้าหมายของผู้เขียนผู้สร้างที่จะบอกเล่ายังผู้ชมแต่เรื่องนี้สิ่งที่ตั้งแต่บทประพันธ์ดั้งเดิมสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาเล่าให้ผู้ชมได้ฟังได้รู้เวลาอ่านเวลาดูเนี่ยมันคือสิ่งที่ตรงกับ จริตตรงกับวัฒนธรรมของคนที่บริโภคความบันเทิงเพราะฉะนั้นก็จึงต้องบอกว่ามันครบสูตรทุกด้านของความสนุกความมันความเข้มข้นฮะแล้วเมื่อมาบอกเล่าในยุคนี้บวกกับ วิธีการทำงานในยุคนี้การสื่อสารในยุคนี้มันก็ย่อมเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นไปอีก10 เท่าเป็นอย่างน้อยครับ
เถื่อนมากไหมครับก็ด้วยบทที่เห็นก็คือน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างแรกต้องบอกว่าขอบคุณพี่ตั้วก่อนนะครับที่ไว้วางใจให้เราสองคนได้มารับบทนี้นะครับแล้วก็จะทำให้เต็มที่รับรองว่าออกมาต้องสนุกแน่นอนต้องน่าดูแน่นอน
ที่สำคัญก็คือเราทุกคนพยายามจะสร้างสรรค์เรื่องหัวใจเถื่อนออกมาให้เป็นละครที่อยู่ในความทรงจำของคนทุกคนตลอดไปค่ะยังไงก็ฝากติดตามชมละครของเราด้วยค่ะหัวใจเถื่อนค่ะ
สวัสดีครับซันพิเชยดลนะครับตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศบวงสรวงละครหัวใจเถื่อนนะครับที่ช่อง7สีนะครับก็เรื่องนี้ซันก็รับบทเป็นภากรครับก็จะเป็นน้องชายของพี่อ๋อมก็คือพระเอกนะครับเป็นน้องชายของพระเอกก็จะแต่ถูกเลี้ยงมาด้วยการที่พ่อแม่ตามใจอะไรเงี้ยพ่อตามใจแม่ตามใจเพราะเป็นลูกคนเล็กทำอะไรก็ถูกตลอดอะไรเงี้ยครับก็เลยจะติดนิสัยเอาแต่ใจชอบเอาชนะคนอื่นอะไรเงี้ยครับในเรื่องก็คือเหมือนตัวร้ายแหละครับแต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแบบว่า ไปทำร้ายใครหรือว่าร้ายขี้โมโหมันจะเป็นร้ายแต่เอาแต่ใจ อะไรเงี้ยแล้วก็จะกวนประสาทเป็นตัวที่กวนประสาทมากๆอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องรับบทเป็นสีไพรก็คือเราอาจจะเป็นนิสัยจะติดเจ้าชู้หน่อย แต่งงานก็แล้วเลิกแล้วก็ยังไปเจอผู้หญิงใหม่ก็ไปจีบอีกอะไรอย่างเงี้ยครับจนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนมาเจอสีไพรซึ่งเป็นลูกของคนงานอะไรเงี้ยแต่เราเป็นรัฐมนตรีเขาพ่อของสีไพรเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเรามาหลอกลูกสาวเขาหรือเปล่าว่ามันแบบ ดูเจ้าชู้ด้วยแล้วก็ฐานะก็ต่างกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆเรารู้สึกอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นกับสีไพรอะไรเงี้ยครับสนุกแน่นอนครับจากที่ไปเวิร์กช็อปและอ่านบทดูแล้วว่าทั้งตัวพระเอกนางเอกนะครับพี่อ๋อมกับขวัญก็ตาม step หนังไทยนะครับตบจูบรับรองว่าเถื่อนตามชื่อเรื่องแน่นอนหัวใจเถื่อนแล้วก็จะมีนักแสดงนะครับที่อยู่รอบๆตัวพระเอกนางเอกก็จะมีสีสันมีเรื่องราวของแต่ละคนยังไงก็รับรองว่าครบทุกรสชาติแน่นอนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับหัวใจเถื่อนครับ
ค่ะสำหรับเรื่องหัวใจเถื่อนนะคะบวงสรวงวันนี้เลย character ของฝ้ายเนี่ยฝ้ายเล่นเป็น2ตัวค่ะตัวแรกชื่อว่าชาลินีนะคะชาลินีเนี่ยจะเป็นคนที่มีปมในใจมีความเศร้าหมองอยู่ในใจแล้วก็โดนบังคับให้แต่งงานแล้วก็โดนทำร้ายจิตใจ จนตรอมใจตายเลยนะคะก็จะเป็นตัวที่เศร้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่น Drama เข้มข้นหน่อยส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัวที่ฝ้ายเล่นเป็นหลักสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ชื่อว่าชิชมัยนะคะชิชมัยเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีสีสันพอสมควรเลยจะเป็นคนที่ไปเรียนเมืองนอกมากับพระเอกแล้วก็พอกลับมาเนี่ยก็คือเราเป็นเพื่อนสนิทกันจนแทบจะเกือบเป็นแฟนเลยสามารถที่จะเหมือนไปเดตกันไปส่งกันซื้อของไปทานข้าวด้วยกันหรือแม้แต่ว่านอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นเหมือนเป็นหัวเด็กฝรั่งหน่อยจะเป็นประมาณอย่างงั้นแล้วก็จะเหมือนคือทุกคนก็จะเข้าใจว่าเราเป็นแฟนแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็เรื่องนี้นะคะก็เราไม่ค่อยสนใจในเรื่องของทาง Drama ของเรื่องเท่าไหร่ว่าเขามีเรื่องอะไรกันเราจะสนใจแค่ว่า ลาดไปไหนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลาดยังไงแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นหวงจะเหมือนกับปล่อยเขาแต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็ได้เล่นกับอ๋อมเป็นครั้งแรกนะคะก็วันนั้นไปเวิร์กช็อปกันมาแล้วก็สนุกสนานนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่าถ้าไปถ่ายทำกันแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างฝากด้วยนะคะหัวใจเถื่อนค่ะ